เคยสงสัยกันไหมครับ ว่ากระเป๋าเงินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเราเนี่ย กระเป๋าที่ต้องดูแลชีวิตคนตั้ง เจ็ดสิบ ล้านคน หน้าตามันเป็นยังไง เอาละครับ วันนี้เราจะมาแอบเปิดกระเป๋าใบนี้ดูด้วยกัน แล้วไปเจาะลึกถึงกฎกติกาที่คอยคุมเงินทุกบาททุกสตางค์ของประเทศไทยเรานี่แหละครับ ลองคิดภาพตามกันเล่น ๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องเป็นคนบริหารงบประมาณให้คน เจ็ดสิบ ล้านคน จะจัดสรรเงินยังไงให้มันดีที่สุดล่ะ จะเอาไปสร้างถนนดี สร้างโรงเรียน หรือว่าเอาไปทำสวัสดิการ โอ้โห นี่คือความท้าทายที่มันใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยต้องเจอ โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะค่อยๆ ไปทีละสเต็ปด้วยกัน มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนครับ เริ่มจากไปดูกระเป๋าเงินของชาติกันก่อน แล้วก็ไปเปิดคู่มือกฎหมายที่ใช้กำกับ จากนั้นไปดูว่าเขาวางแผนและใช้จ่ายกันยังไง ต่อด้วยเรื่องหนี้สินและวินัย และที่สำคัญที่สุด ทั้งหมดนี้มันสำคัญกับเรายังไง ไปดูกันครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่คำถามที่เบสิกที่สุดเลย เลยทำไมเงินของประเทศ ซึ่งก็คือเงินของพวกเราทุกคนเนี่ย ถึงต้องมีกฎเกณฑ์อะไรที่มันดูซับซ้อน แล้วก็เข้มงวดขนาดนี้ด้วยล่ะครับ คำตอบก็ง่าย ๆ เลยครับ ก็เพื่อป้องกันความเสียหายนั่นเอง ลองคิดดูสิครับ ถ้าไม่มีกติกาที่มันชัดเจนเนี่ย เงินภาษีของเราอาจจะกลายเป็นเครื่องมือสำหรับนโยบายหาเสียงแบบสั้นๆ ใช้จ่ายกันแบบไม่โปร่งใส และที่น่ากลัวที่สุดเลยนะฮะ คือการสร้างหนี้ก้อนโต เป็นภูเขาเลย ให้คนรุ่นหลังต้องมารับผิดชอบ และเพื่อจะป้องกันปัญหาทั้งหมดที่ว่ามานี้แหละครับ คู่มือเล่มสำคัญก็เลยถูกสร้างขึ้นมา นั่นก็คือ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือถ้าจะให้เรียกกันง่ายๆ สั้นๆ เลยนะคะ ก็คือกฎหมายวินัยการคลังนั่นเองครับ จะว่าไปกฎหมายฉบับนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบปุบปับนะคะ แต่ว่าใช้เวลาตกผลึกอยู่หลายปีเลยทีเดียว คือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กว่าจะประกาศใช้จริงก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นู่นเลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่า นี่เป็นความพยายามครั้งสำคัญมากๆ ที่จะสร้างรากฐานการคลังให้ประเทศเราแข็งแกร่งขึ้น โอเค ก่อนจะไปกันต่อเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจคำสำคัญคำนี้กันก่อนครับคำว่า หน่วยงานของรัฐ คือในกฎหมายฉบับนี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงแค่ กระทรวง ทบวงกรมอะไรพวกนี้เท่านั้นนะ แต่ยังรวมไปถึงพวกรัฐวิสาหกิจ อบต อบจ ด้วย อ่า พูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ ทุกองค์กรเลยครับที่ใช้เงินภาษีของเรา จะต้องเล่นตามกติกาในคู่มือเล่มนี้ทั้งหมด แล้วหัวใจจริง ๆ ของกฎหมายนี้มันคืออะไรกันแน่ คำตอบก็คือหลักการสี่ข้อนี้เลยครับ เหมือนเป็น ดี เอ็น เอ ของการใช้เงินภาครัฐเลยก็ว่าได้ คือต้องมี ประสิทธิภาพ ความโปร่งใส ความรับผิดชอบตรวจสอบได้ และข้อสุดท้ายที่สำคัญสุดๆเลย คือต้องคุ้มค่า คุ้มค่ากับเงินภาษีของเราทุกบาททุกสตางค์จริง ๆ ครับ เอาล่ะ พอรู้หลักการกันไปแล้ว คราวนี้มาดูกันดีกว่าครับว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย กฎหมายนี้เขาวางกลไกการวางแผน แล้วก็การใช้จ่ายเงินของประเทศเราไว้ยังไงบ้าง กฎเหล็กข้อแรกเลยครับ ไม่ว่าหน่วยงานไหนจะไปเก็บรายได้มาได้เท่าไหร่ก็ตามนะ เงินทั้งหมดเนี่ยต้องถูกส่งเข้าคลังก่อนเสมอเลยครับ ซึ่งไอ้คลังที่ว่าเนี่ยก็เปรียบเหมือนกระเป๋าเงินกลางของประเทศเรานั่นแหละครับ เหตุผลที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อให้เห็นภาพรวม แล้วก็บริหารจัดการเงินก้อนใหญ่ได้ง่ายขึ้นยังไงล่ะครับ
แต่ มันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกบาททุกสตางค์ต้องส่งเข้าคลังหมด คือเงินบางประเภทเนี่ยไม่ต้องส่งเข้าคลังกลางก็ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ เงินที่มีเจ้าของหรือมีภารกิจของมันชัดเจนอยู่แล้ว อย่างเช่น เงินบริจาคที่เขาระบุวัตถุประสงค์มาเป๊ะๆเลย หรือว่ารายได้ของโรงพยาบาลกับโรงเรียน ที่เขาต้องเอาไปหมุนเวียนต่อเพื่อให้บริการเราได้แบบไม่สะดุดนะครับ
ทีนี้คำถามคือ แล้วรัฐบาลจะมองไปข้างหน้าไกล ๆ ได้ยังไง คำตอบก็อยู่ในนี้เลยครับ กรอบการคลังระยะปานกลางหรือที่เรียกกันว่า เอ็ม ที เอฟ เอฟ คิดง่ายๆเลยครับว่ามันคือแผนที่การเดินทางด้านการเงินของประเทศเรา ที่มองล่วงหน้าไปเลย สามถึงห้า ปี เพื่อจะได้กำหนดทิศทางไงครับว่าเราจะหารายได้เท่าไหร่ จะใช้อะไรบ้าง แล้วจะกู้เงินแค่ไหนในแต่ละปี แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือกฎหมายนี้ไม่ได้แค่ให้แนวทางเฉยๆนะ แต่บังคับเลยครับว่างบลงทุนที่จะเอาไว้สร้างอนาคตเนี่ยต้องมีอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของงบทั้งหมด แล้วก็ยังต้องการเงินอีกส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินด้วยนะ พูดง่ายๆก็คือกฎหมายนี้บังคับให้รัฐบาลต้องลงทุนเพื่อวันข้างหน้า แล้วก็ต้องมีเงินสดเตรียมพร้อมรับมือวิกฤตอยู่เสมอเลย เรื่องใช้จ่ายก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่เรื่องของการกู้ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่ากฎหมายฉบับนี้เขาคุมเรื่องหนี้สินของประเทศเรายังไง แล้วถ้าเกิดมีคนแหกกฎขึ้นมาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
นี่เลยครับ ตัวเลขนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะนี่คือตัวเลขที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งในกฎหมายการคลังเลยก็ว่าได้ มันคือเพดานสูงสุดของหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ที่ประเทศเราเนี่ยไม่ควรจะเกินไปกว่านี้
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ใช่ตัวเลขเดียวที่เราต้องคอยจับตาดูนะ ในกฎหมายยังมีการกำหนดเพดานหนี้อีกหลายด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการจ่ายหนี้เมื่อเทียบกับรายได้ หรือสัดส่วนของหนี้ต่างประเทศ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้แน่ใจว่าสถานการณ์คลังของประเทศเราแข็งแกร่งแบบรอบด้านจริง ๆ ไม่ใช่ดูดีแค่มุมใดมุมหนึ่ง แล้วคำถามที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ ถ้าเกิดว่ามีคนทำผิดกฎเกณฑ์พวกนี้ล่ะ มันจะมีผลอะไรตามมาบ้าง แน่นอนครับ การละเมิดกฎการคลังเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความผิดพลาดเฉยๆนะ แต่มันมีบทลงโทษตามมาด้วยนะ กฎหมายระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่า คนที่ทำผิดจะถูกลงโทษทางปกครอง โดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ก็เพื่อเป็นการยืนยันหลักการที่ว่า ทุกการกระทำต้องมีคนรับผิดชอบครับ และบทลงโทษที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่แค่คำขู่ลอยๆนะครับ แต่ถูกกำหนดไว้เป็นรูปธรรมเลย มี สี่ ระดับ ซึ่งความรุนแรงของค่าปรับก็จะเพิ่มขึ้นตามความผิดที่ทำไป มีตั้งแต่ปรับเท่ากับเงินเดือน หนึ่ง เดือน ไปจนถึงขั้นที่รุนแรงสุดๆ คือปรับเท่ากับเงินเดือนทั้งปีเลยทีเดียว เอาล่ะครับ เดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้ว ว่าไอ้กฎหมายที่มันดูซับซ้อนทั้งหมดนี้ สุดท้ายแล้วมันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนยังไงกันแน่ ถ้าจะให้สรุปภารกิจของกฎหมายฉบับนี้ให้เหลือแค่ประโยคเดียวเลยนะคะ ก็คือประโยคนี้เลยครับ เป้าหมายก็คือเพื่อสร้างประสิทธิภาพ ความโปร่งใส และความรับผิดชอบในการใช้จ่ายเงินของชาตินั่นเอง คือพอมีวินัยการคลังที่ดีแล้วเนี่ย มันก็หมายความว่าเงินภาษีของเราจะถูกเอาไปใช้อย่างยั่งยืน เอาไปสร้างถนน โรงเรียน โรงพยาบาล หรือบริการสาธารณะต่างๆ ที่มีคุณภาพจริง ๆ แทนที่จะต้องสูญเปล่าไปกับโครงการที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรในระยะยาวเลย และสุดท้ายนี้มันก็ยังคงมีคำถามที่เป็นความท้าทายอยู่เสมอเลยครับ นั่นก็คือเราจะสร้างสมดุลที่มันพอดี ที่มันสมบูรณ์แบบที่สุด ระหว่างวินัยทางการคลังที่ต้องเข้มงวด กับความต้องการของประชาชนที่มันก็เร่งด่วนได้ยังไง นี่อาจจะเป็นโจทย์ที่ยากที่สุด และก็อาจจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการบริหารประเทศเลยก็ว่าได้ครับ